สบายดีวันเองว่าเอาี่นลยสบายดีไปเลยลมาเบิ่งลุงน้องเห็นงานพี่น้องมาเบิ่งนี่เบิ่งลุงน้องเห็นงานนมาลุงน้องท้ำผ่านหรือบ่ผ่านมาเบิ่งลุงน้องเฮ็ดงาน เห็นงานดีๆนะฮักตั้งนะเว้ยทำงานขยันขยันหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวแม่งก็มาคืนค่าแรงพวกเองนะโมนี่อยากเที่ยงโมนี่จะบ่อโช่องช่างเพื่อนได้สีเลยเห็ดตั้มนาทีเนาะ เมียก็ชิปะกับปะโลูดเมียมันไม่ใช่แม่จะไปแค่มันทำไมเวย้ยมื้อ,อมามเมียเมียใไอไส่ันละยี่สิบบาทตายหาเลยเลยกูเลยนั่นปะแม่มันแหละหาผู้ไม้ดีวกว่าได้ป้วยแมวอ,อีแน่ดีกว่าด้ยตายหาเลยคุยเบ่แค้งเลยไ่จักแหละ <c oughs> หาชื้อยากำลังเนอมากระซิบลง ได้วันอาทิตย์บันอุตส่าห์ได้เท่าไรวันอาทิตย์นี่เออวันอาทิตย์เจ้าได้เท่าไรวันอาทิตย์ได้ประมาณได้ช่องแรกบหม โอ้โรงงานเจ้าดีนเนาะเกิดบาคนงานบ้าเต็มแลยข้าว,าว,วบ้เอาโตมอเลยเห็นลนรพี่น้องเอ้ยเห็นงานอยู่เมืองไทยเด้อโควิดนี่มาช่องจำลองเลยเดีนเน๋ดยวนี้จนวยมาออกไปใช้กักโตอยู่ในห้องเห็นงานไปนี่อุกอังอยู่เดี๋ยวนี้กอเลี้ยงปลาเลี้ยงทองอยู่ดอก